สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว จีออโน่ นะครับ อันนี้ก็รถหนึ่งปีเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ สีเทาแลมโบนะครับ เราก็จะมาให้ดูนะครับว่าเราแต่งอะไรไปแล้วบ้าง นี่เราก็เริ่มจากชุดข้างหน้าก่อนเลย ก็จะเป็นชุดคาร์บอนสี่ชิ้นนะครับ มีตรงนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม แล้วก็ที่ครอบไฟท้ายสี่ ตัวนี้ซื้อมาตอนนั้น สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ซื้อขาดไม่ได้สับ สามพันเจ็ดร้อย ก็เป็นงาน เอ็น ที Carbon แล้วก็จะมี ที่ครอบกระจกตัวนี้เป็นคาร์บอนแท้นะ นี่เห็นไหม ก็ส่งให้เขาหุ้มนะครับ ร้าน เอ็น ที เหมือนเดิม เอ็น ที ทั้งคันเลยคันนี้ แล้วก็จะมีมือเบรก ตัวนี้เป็นมือเบรกธรรมดานี่เห็นไหม สองฝั่งเลย สีเริ่มเริ่มลอกแล้ว เพราะว่านิ้วเราจับบ่อยไงเห็นไหมมันเป็นรอยนิ้ว ข้างหน้าก็มีไม่เยอะก็จะมี ตรงนี้ก็จะล้อเดิมนะครับ เราไม่มีตังค์เปลี่ยนล้อ เราใช้ล้อเดิมไปก่อน เอาคุ้มๆ ก็จะมีโหลดหน้า เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปโหลดที่ร้านนะครับ แล้วก็ขยับแกนด้วย เห็นไหม ตอนนี้ขยับแกนด้วย โหลดในสองนิ้ว ขยับอีก ศูนย์จุดห้า นิ้ว ก็จะได้แบบนี้ ส่วนทรงบางคนกดๆก็ เราลองแหวนนะครับ นี่เห็นไหม ลองแหวนผมลองตัวเดียวนะ ลองให้บางคนหน้ามันกดลง แล้วก็ยางก็จะเป็นแบบสไตล์แบบคลื่นทะเลไง เป็นการแบบไล่ลมไงคลื่นทะเล ไม่มีตังค์เปลี่ยนเหมือนเดิม นี่เราถัดไปมาด้านข้างครับ ด้านข้าง เอาฝั่งนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์สั่งในบ้านดำเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ซื้อมาหกร้อยบาท แล้วก็มีตัวเป็นโลโก้ จีออโน่ ครับ สติกเกอร์โลโก้ จีออโน่ งานสะท้อนแสงนะ เป็นงานตัดนี่ เป็นแบบนูน แล้วก็มีกันตกสับกันตกนะครับ ทำสีดำ powder coat โอ้ยรถไม่ได้ล้างเลยเว้ย นี่เรามาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทับทิมใส ทับทิมใสตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา หกสิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นกรอบทะเบียนอิสารยานะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ แล้วก็เคลือบทะเบียนด้วยนะ เคลือบทะเบียนอีก สองร้อย มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีน็อตเลสนะครับ เป็นน็อตชุดสีนะฮะตามจุดต่างๆ ซื้อในบ้านดำเหมือนเดิม แล้วก็จะมี ที่ครอบสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นของ Earth Racing นะครับ อันนี้เขาก็ส่งมาให้นะครับ เป็นสปอนเซอร์นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาส่งมาให้ นี่ เป็นงาน ซี เอ็น ซี Two Tone นะครับ ที่ห้อย แล้วก็จะมีปลายแฮนด์ ปลายแฮนด์ก็จะเป็นของ Earth Racing เหมือนเดิมนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี สี Two Tone นะ ตัวนี้เป็นสีเงินตัดดำ ก็มีคาร์บอน อ่า ตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีที่ปิดเก๊ะงาน เอ็น ที Carbon เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีที่เปิดเก๊ะงาน ซี เอ็น ซี สี two-tone เหมือนเดิมนะครับ ของ Earth Racing นะครับ แล้วก็จะมีบูชพื้นเหยียบนะครับ เป็นงานของราชาน็อตเลดนะ ตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นขาตั้ง ขาตั้งตัวนี้เป็นของเฮงสคูลนะครับ แล้วก็จะมีปิดสวิตช์ขาตั้งของ Earth Racing เหมือนกันนะครับผม นี่เรามาฝั่งข้างหลังกันบ้าง นี่ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเยอะแยะครับ ข้างหลังก็จะมีฝาครอบแข้งทำสีหยอดโลโก้แดงนะครับ คาร์บอนที่ครอบแข้งนะ ของ เอ็น ที Carbon เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ครอบกอง แล้วก็จะมีอุดรูระบายนะครับ เป็นของ จี ที พี นะครับ ซื้อมา ไม่กี่บาทตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นโช้คนี่ โอ้ยังไม่ล้างเลยรถ โช้ค Profender นะครับ โช้ค Profender ตัวนี้เป็นตัวแฟตนะ อ่า แล้วก็มีน็อตเลดไล่ตามจุดต่างๆนะครับผม มีตรงแข้งด้วยเห็นไหม มีตรงแข็งด้วย แล้วก็เป็นมือลิงนะมือลิงของคามุอินี่ก็ประมาณนี้เลยชุดข้างนะ ไม่มีอะไรมากมายส่วนมาฝั่งนี้ก็จะมีบางท่อคาร์บอนนะครับก็เป็นงานเหมือนเดิม เอ็น ที คาร์บอนนะฮะแล้วก็มีบูทกันร้อนตัวนี้สองตัวสวยๆแล้วก็มีสวิงอาร์มทำสีนะครับท่อนะครับเป็นท่อกูนะครับ กูมหาชัยเห็นไหม นี่ท่อกูมหาชัย เสียงเพราะๆเลยครับผมอ่านี่เราดูทรงทรงก็ประมาณนี้เลย เห็นไหม ยางหลังตอนนี้ผมใช้เป็นหนึ่งร้อยทับเก้าสิบนะครับส่วนยางหน้าเป็น หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบนะครับหลังสูงสามร้อยยี่สิบมิลหน้าโหลดสองนิ้วขยับแกน ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ นี่เดี๋ยวพาฟังเสียงท่อเลย นี่ เสียงท่อเพราะๆนะครับท่อกูมันจะออกแนวนุ่มๆไม่ดังมากไม่ดังมาก นี่ผมเบิ้ลให้ฟังเลย นี่ ไม่ดังมากนะครับตำรวจไม่จับนะครับไม่เคยเข้าด่านนะครับดูนะรถวิ่งมารถปีหนึ่ง วิ่งมา สามหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบห้า กิโลและนี่นี่ให้ดูภูมิใจนำเสนอนี่เจาะระบายความร้อนนะครับเจาะเองครับไม่ง้อช่างนะครับเราไม่รับการความตรงนะ ใช่ไหมนี่หน้าคนเจาะ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นหรอกนะตอนเราขับอ่ะอ่าแล้วก็จะมีกิมมิกเล็กน้อยลูกเล่นนิดนึงแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะเป็นไฟเขาเรียกไฟ daylight นะครับนี่ เห็นไหมปรับสีได้นะครับแต่ผมเลือกสีนี้นะ นี่นะให้ดูลูกวิ่ง พอวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเริ่มเริ่มจะเต็มละนี่ อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่เราเลือกโหมดนะว่าจะเอาโหมดไหนนะครับก็จะมีสองฝั่งนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนผมขับให้ดูฟังเสียงท่อนะครับดูทรงดูทรงหน่อย นี่ครับโอ้ย เอาเราเลยอ่ะ มียืดแท่นเครื่องด้วยครับผมยืดเป็นหนึ่งนิ้วนะผมไม่ได้ยืด หนึ่งจุดห้า นะครับยืด หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวยาวไปโอเคนะครับผมก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ